อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นฮะสองคนนี้ เริ่มแต่เธอก่อนนะ สาริตา
คุณครูจันทิมาคะ อยู่ดีๆมะปรางก็มาตบหน้าหนูค่ะ หนูก็ต้องป้องกันตัวเอาไว้ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณครูจันทิมา ไม่ใช่นะคะคุณครู อยู่ดีๆยายสาริตาก็ทำเค้กเขาหล่น เค้กเนี้ยเขาอะทำเองกับมือ เหมือนเขาไม่ชอบเลยค่ะ และเขาอะก็ทำสีหน้าสีตาเกลียดเขา หนูก็เลยจะต้องจัดการนางค่ะ
แต่ยังไงพวกเธอทั้งสองคนก็ไม่ควรทำแบบนี้ในห้องเรียนนะครูจะเรียกหาผู้ปกครองของเธอให้มารับรู้พฤติกรรมของพวกเธอด้วย
ที่เรียกว่าผมมามีอะไรหรอครับคุณครูจันทิมา ใช่ค่ะยีลูกสาลิตาคนนี้มันทำอะไรผิดคะ
นั่นน่ะสิครับมะปรางเคยทำอะไรผิดหรอครับ
ใช่ค่ะคุณครู ที่เรียกผู้ปกครองมาในวันนี้ ดิฉันจะบอกไว้ว่านักเรียนสองคนนี้เนี่ยสาริตากับมะปรางเนี่ยตีกันในห้องเรียนค่ะ ไม่รู้ว่าสาเหตุจากอะไรทั้งสองคนมีเหตุผลที่ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ
เอ๊ะ สาริตาไปหาตีคนในห้องเรียนเหรอเนี่ย
เอ๊ะเพิ่งเคยเห็นนะมะปรางเคยไปตีคนในห้องเรียนเหรอเนี่ย
นี่สาริตา เฮ้ย ไปโรงเรียนน่ะ ให้เป็นนักเรียนนะไม่ใช่เป็นนักเลงหัวไม้ นี่ลูกเกลียดยีมินรดาขนาดไหนฮะ ถึงต้องไปทำเค้กเขาหล่นเนี่ยฮะ เค้กเขาอุตส่าห์ทำมานะ
แม่คะ หนูเกลียดมันค่ะ หนูไม่ชอบมัน หนูไม่ชอบขี้หน้ามันค่ะ มันน่ะได้ดีกว่าหนู หนูจะต้องได้ดีกว่ามันค่ะ
แต่ลูกก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ มันเสียความรู้สึกของเขา และถ้าหนูโดนทำแบบนี้บ้างจะเกิดอะไรขึ้นฮะ พ่อจะลงโทษสาริตาโดยการไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ต้องออกข้างนอกภายในเวลา1 เดือน
นี่มะปรางบอกพ่อหน่อยนะว่าลูกทำทำไม
หนูเห็นมินรดาเป็นแบบนั้น หนูเลยทนไม่ไหวค่ะ สาริตาน่ะ ชอบทำแบบนี้ตลอด หนูเลยจะต้องจัดการนางค่ะ
นี่แม่รู้นะว่าหนูอ่ะจะช่วยเหลือมินรดา แต่หนูก็ไม่ควรใช้กำลังแบบนี้นะ แม่ก็จะต้องลงโทษลูก นี่นานแค่ไหนแล้วที่ลูกไม่โดนไม้เรียวเนี่ย
เฮ้ย เราจะต้องเตรียมแป้งกับไข่ไว้ทำเค้กในวันพรุ่งนี้ เอ๊ะ นั่น
อ้าว ว่าไงมินรดา
มะปรางเธอเป็นอะไรไหมอะที่ว่าเธออะโดนคุณครูไปห้องปกครองอะ
ถือว่าเราอ่ะ เป็นบทเรียนก็แล้วกันนะ ไม่เป็นไรหรอก
แต่รอยที่โดนสาริตาตีอะมันไม่เบาเลยนะ
มันไม่เจ็บหรอกนะ ถ้าฉันน่ะได้ช่วยเหลือเธออ่ะ มันไม่เจ็บสำหรับเราหรอกนะ ถ้าเราอ่ะได้ตีสาริตาโดยที่ไม่มีเหตุผลอ่ะ ฉันก็เสียแรงเปล่าๆสิ
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะมะปราง
จ้า
เอ้าสวัสดีจ้าตาประวัติ วันนี้ก็มาเช้าเช่นเคยนะครับ
ก็ทุกวันนั่นแหละครับ ผมก็ต้องมาเช้าทุกวันนั่นแหละ
อ้าว สวัสดีประวัติ วันนี้นายก็มาเช้าเช่นเคยนะ แต่ฉันมาก่อน
เออหวัดดีการ มีอะไรไหมล่ะวันนี้ฉันต้องทำงานก่อนนะ
เออเออก็ได้ ประวัติฉันก็ทำงานเหมือนกัน
เฮ้ยกว่าจะทำงานเสร็จ นี่แกปาไปตั้ง5 โมงเย็นเลยแหละปะไปกินข้าวกันเถอะ
เออว่ะประวัติข้าลืมบอกไป คือข้ามีร้านนึงอะที่ข้าชอบกินมาก แต่ว่าข้ายังไม่เคยพาเองไปเลยอะร้านเนี้ยคือร้านเค้ก
อะไรของเองเนี่ย ร้านเค้กก็มีตั้งหลายร้าน ร้านไหนพาไปข้าไปดูหน่อย
และขอบอกได้เลยนะ เค้กก็อร่อย และก็มีแม่ค้าสุดสวยด้วยรับรอง นายอะต้องชอบแน่
สวัสดีค่ะ มินรดาช็อปยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้คุณมาเย็นเลยนะคะ
เออเออประวัติ ประวัติ นี่ไอ้ประวัติ
อะไรหรอ เขาถามว่าฉันใช่ไหมอ๋อ ผมอะเป็นพนักงานออฟฟิศครับ
พวกคุณจะสั่งอะไรกันดีคะ นี่ในการคุณประวัติ
ผมขอสั่งแม่ค้าเอ้ย สั่งเค้กบลูเบอร์รี่ที่หนึ่งครับ
เฮ้ยไหนนี่นั้นผมก็เอาเหมือนกันด้วยครับ
อ๋อ คุณประวัติมาใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็มากับเพื่อนเขาด้วยค่ะ
คนนี้แหละที่พ่อปั้นหมายไว้ว่าจะให้แต่งงานกับลูกอะคุณประวัติน่ะ เป็นลูกเพื่อนพ่อเองนะ
หรอคะ คุณพ่อจะปั้นใหม่ให้หนูแต่งงานกับคุณประวัติหรอคะ หนูก็เพิ่งรู้จักเองนะคะ เค้กเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้บลูเบอร์รี่หมดเลยนะ ฉันก็เลยให้นายแค่เค้กแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ค้า
ขอบคุณมากเลยนะครับ คนสวย เอ้ย แม่ค้า
นายนี่มันจริงๆเลยนะประวัติ เห็นผู้หญิงนิดๆหน่อยๆก็ทำเป็นแบบนี้ตลอด
ว่าแต่เค้กร้านนี้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย พอกินเสร็จเดี๋ยวฉันขอไปสั่งให้ไอวายุกินด้วยดีกว่า วายุกินจะได้ชอบ เออมีเค้กองุ่นไหมครับ
อ๋อ มีองุ่นค่ะ
งั้นขอสั่งหน่อยครับ
ไม่มีปัญหาหรอกค่ะคุณประวัติ อร่อยมากเลยครับพี่ประวัติ ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย ร้านเค้กแบบเนี้ย
ก็นั่นแหละไอ้เพื่อนอะมันบอกว่ามันอยู่ร้านเมืองระดาช็อปอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ แต่ว่ามันก็อร่อยจริงๆนะ
ว่าแต่พี่ประวัติครับ ร้านอยู่ไหนหรอ ผมจะได้ไปซื้อบ้าง
เรื่องนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ขอไปบอกไอ้กันก่อนนะ ถ้ารู้เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก
สวัสดีค่ะ มินรดาชอบยินดีต้อนรับนะคะ คุณนี่ก็มาเช้าเหมือนกันเลยนะคะ สวัสดีครับ คุณคุ้นไหมครับ ผมคือน้องของคุณประวัตินะครับ เอ๊ะ คุณวายุทินเหรอคะ คุณใช่ยูทูบเบอร์เหรอ ใช่ครับ เป็นยูทูบเบอร์เองครับ คือเมื่อวานเค้กอร่อยมาก ผมว่าจะสั่งอีกครับ เป็นเค้กองุ่นนะครับ ได้เลยค่ะวายุทิน เค้กอร่อยมากเลยนะเนี่ย ไม่มีร้านไหนสู้ร้านนี้ได้หรอก อย่างนี้เราจะต้องถ่ายคลิป เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาร้านนี้ สวัสดีครับ พบกับผมวายุในช่องวายุทิน Channel วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวร้านเค้กที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งตัวร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีร้านเค้กอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งมีแม่ค้าสวยมากเลยครับ แถมเค้กอร่อยด้วย ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ก็จะดูโอ้โห ดูน่านั่งเลยนะครับ ซึ่งตัวร้านก็อยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลนะครับ ทุกคนลองมาร้านนี้กันนะครับ รับรองทุกคนจะติดใจนั้น วายุขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เค้กวันนี้อร่อยมากเลยครับ ขอให้ร้านคุณประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ขอบคุณนะ วายุทิน พรุ่งนี้รับรองว่าคุณน่ะขายดีแน่ๆ ขายน้ำได้เทน้ำเทท่าเลย ทำไมคุณดูพูดแปลกๆนะคะ ถ้าเราได้ลง YouTube ไปแล้วก็รับรองทุกคนจะได้แห่มาซื้อร้านนี้กันแน่นอน เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมวันนี้ลูกค้ามาเยอะจังอะ
นั่นน่ะสิมินรดา ปกติที่มาร้านเนี่ยก็มาประมาณ5คนนะ แต่ทีนี้มาเป็น10เลยเหรอเนี่ย
นี่น่ะเหรอ ร้านเค้กที่คุณวายุทินน่ะยูทูบเบอร์เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยต้องชวนมาเยอะๆ สั่งเค้กหน่อยค่ะ
ปกติลูกค้ามาประมาณ5คนก็พอทำไหวนะ แต่นี่10คนเลยเหรอเนี่ย จะทำไหวไหมเนี่ย
ทุกคนน่าจะเห็นว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่อร่อยมากเลยนะ
อุ๊ย แป้งหมด พ่อคะ เดี๋ยวหนูขอไปซื้อแป้งก่อนนะ
จ้า
เอาอย่างนี้นะคะลูกค้า ตอนนี้แป้งหมด เดี๋ยวดิฉันขอไปซื้อเค้กก่อนนะคะ หนูรออยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครรอไม่ได้เนี่ยก็กลับบ้านก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันไปส่งถึงบ้านเลยก็ได้นะคะ
มีแบบ Delivery ด้วยเหรอเนี่ย โอเคได้ค่ะ
นี่แหละข้อเสียของการมีลูกค้าเยอะก็จะทำให้แป้งหมดไว เดี๋ยวต้องไปซื้อแป้งมาสัก5ถุงเลยแล้วกัน
อุ๊ยบังเอิญเดินผ่านมา สวัสดีจ้ามินรดา ได้ข่าวว่าขายเค้กได้เงินเยอะไม่ใช่หรอ แต่งให้ฉันใช้สัก2,000หน่อยได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ขอแล้วก็ฉันจะพังร้านแกแน่
สาริตา เธออายุ 21 ปีแล้วนะ ทำไมเธอไม่รู้จักหางานทำบ้างล่ะ เธอจะมาขอเงินเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่ยายเลวแค่เงินแค่นี้ก็ไม่ให้ฉันเหรอ แหม งกก็งกชะ แหมอย่าให้ฉันได้ขึ้นเสียงเธอนะยายมินรดา เธอก็ไม่สวยเลยนี่สู้ฉันก็ไม่ได้ต่างหากอย่าเอาเงินมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
ฉันไม่ยอมแล้วนะ นี่สาริตา เธอจะมายืมเงินฉันไม่ได้นะ นี่แน่ ฉันจะไม่ยอม
เอ๊ะ นั่นยีสาริตานี่นากับมินรดาเพื่อนรักฉัน แหม ฉันรู้เลยคนที่หาเรื่องอ่ะจะเป็นใครไปไม่ได้ล่ะยีสา แกมัน นี่ใครมาทำฉันนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยฉันเจ็บนะ ก็ฉันไงมาปรางลืมฉันไปแล้วเหรอแหมจะมาขอตังค์เพื่อนรักงานก็ไม่มีทำแกก็ไม่ต่างจากฉันหรอกนะงานก็ไม่มีเหมือนกัน แหมมาดูถูกฉันนะสิ
เออ ขอบคุณนะมะปราง ตอนแรกว่าฉันจะไปซื้อแป้งกับไข่อะแต่ยีนี่แหละมันมาทำอะไรก็ไม่รู้ ขอตังค์ฉันน่ะ
เธอไปก่อนเลย ส่วนเรื่องเนี้ยฉันจัดการเอง เรื่องแค่นี้ชอบทำแบบนี้ตลอด นี่แกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะยิมาปราง ทำไมล่ะยังไงไม่มียายอะไรก็ไม่รู้ ชั่วตั้งแต่เด็กเลยนะ นี่อย่ามาปราง แกก็เหมือนกันนั่นแหละ งานก็ไม่มี แหม พวกเราเนี่ยเหมือนกันซะเชียวนะ ใครบอกยะ ตอนนี้ฉันน่ะกำลังสอบตำรวจอยู่ อีกไม่นานฉันก็จะได้เป็นตำรวจแล้ว และก็อย่าลืมนะคะ ฉันเนี่ยก็จะจับเธอเข้าคุกให้ดู ก่อนอื่นนะ จัดการฉันได้ก่อนเถอะยมะปราง แหมทำมาเป็นเก่ง ก็ลองดู ใครกันแน่ที่ปึกกว่ากันและก็แรงน้อย ฝากไว้ก่อนนะยิมะปราง ไม่ต้องฝากหรอกจ้ะ ลูกค้าแกเยอะจังนะยิมินรดา ฉันจะทำยังไงดีนะ ให้ลูกค้าของแกนะ หายไปหมด ฉันจะต้องคิดก่อนนะ ว่าคนอย่างแกน่ะนะ จะต้องพังพินาศด้วยวิธีใด อ๋อ คิดออกแล้วว่าจะทำด้วยวิธีใด ต้องเจอนี่ ยาถ่ายสูตรชั้นดี ใส่ลงไปนะพวกเธอจะได้ท้องเสียกันทั้งวันทั้งคืน รับรองร้านแกนะพบความพังพินาศขั้นสูงสุดแน่
เป็นไงบ้างกับ EP 2 นะ ก็ติดตามชมตอนต่อไปจนถึงตอนจบได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บาย